ประตูมันเปิดของมันเองนะครับผม เหมือนมีใครมาดึงคอเสื้อเรานะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมใต้ล่าพิสูจน์นะครับ ก็คืนนี้เราจะพาเพื่อนๆนะไปสำรวจบ้านร้างนะครับ ก็ที่มันร้างเพราะว่าเกิดมีการยิงกันตายนะครับ และทีนี้โดนปิดกิจการนะครับผม แล้วทำให้คนไม่อยู่ไม่มีใคร ทำต่อนะ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยนะครับผมจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ไปครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่บ้านร้างนะครับผม ก็คือเป็นบ้านร้างที่ว่าเขาเลิกกิจการเลยนะครับ เกิดนอกจากเกิดจากคน ฆ่ากันตายแล้วทีนี้เขา สั่งปิดกิจการนะครับ ไม่ได้ทำต่อนะครับผมนี่นะก็คือ พังหมดแล้วนะ บ้านร้างเนี่ยก็คือน่ากลัวนะครับตอนนี้ นี่นะครับก็คือเป็นเหมือนกับไอ้นี่ ห้องน้ำหรืออะไรสักอย่างนะครับผม ตอนนี้ขนลุกเลยนะครับ เหมือนจะมีเสียงอะไรไม่รู้นะครับผม ก็จะเป็นพวกอ่า นี่นะครับ ก็จะเป็น ดูแล้วเหมือนมันจะพังหมดแล้วนะ โอ้นี่นะครับ ก็คือพวกฝ้านะหล่นหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแต่พวกโครงนะครับผม นี่นะพวกโครงเหล็กนะ น่ากลัวมากนะครับนี่นะ นี่เป็นผ้าอะไรไม่รู้นะครับสักอย่างหนึ่งนะ เมื่อกี้นี้เหมือนเสียงใครโยนอะไรสักอย่างนะครับ ตรงนี้นะ ผมจะตกใจเลยนะนึกว่าอะไรนะครับ นี่มันเป็นผ้าม่านแน่ๆแล้วนะครับเนี่ย แก้วกาแฟด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราลองดู ใช้ได้หรือเปล่านะ เหมือนมีอะไร โยนอะไรลงมานะครับ ไม่รู้ว่า มันมาจากไหนนะ เพราะว่าหลังคาก็โล่งนะ ตกใจหมด เขาบอกว่าแก้วชำรุดนี่ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ดีนะผมเป็น เหมือนว่ามันเป็นรางไม่ดีนะครับ เครื่องไอ้พวก ของที่ว่ามีรอยร้าวรอยตำหนินะครับ นี่นะดูจากลักษณะแล้ว อุ้ยลืม นี่นะผม ก็คือ ฝ้าแตกหมดแล้วไม่มีอะไรเหลือ นี่เป็นรองเท้าของใครไม่รู้นะ นี่นะก็คือ เฮ้ย เดี๋ยวนะครับเสียงอะไรไม่รู้นะครับ เสียงมาจากด้านหลังนะครับผม นี่นะตรงนี้ก็จะเป็นพวก เหมือนจะเป็นอ่างล้างหน้านะครับอันนี้รีโมทแอร์ผมไม่รู้นะ นี่นะครับข้างในห้องน้ำน่าจะเป็นห้องน้ำนะ เหมือนมีดอกไม้สักอย่างอะไรดอกไม้อะไรไม่รู้นะ เสียงใครโยนอะไรวะ เราได้ยินเสียงโยนลงมาจากตรงนี้นะเมื่อกี้เนี่ย ผมก็ไม่เจออะไรนะเหมือนเสียงดังมาจากห้องน้ำนี่นะครับ ไม่มีอะไรนะไม่รู้ว่าเสียงอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็กลัวผีหลอกเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่กลัวนะ นี่นะครับลักษณะของบ้านโอ้โหพังหมดเลยนะ คือเหมือนกับว่าฝ้ามาอยู่นานแล้วโดนฝน แล้วทีนี้มันพังลงมานะ ใครวะ เสียงเฟี้ยงนะครับมาจาก แถวนี้เลยนะครับ คือเราเปิดไม่ได้นะพี่ตู เก่ามากเลยนะตรงเนี้ยมัน เหมือนว่ามีใครโอ้โหใครมากินอะไรสักอย่างนะ เหมือนมีใครโยนอะไรสักอย่างหนึ่งนะใครวะ มาคนเดียวแล้วเสียงอะไรมาดังโยนโครมคร่ำ กลัวเป็นเหมือนกันนะเว้ยเฮ้ย นี่นะครับเสียงโยนไล่ทีแล้วนะครับผมก็ไม่เจอตัวนะ คือโยนมาจากตรงนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าใครนะ ผมก็ไม่เจอใครนะใครโยนอะไรวะ ยิ่งคนกลัวๆอยู่นะครับทำให้คนลุกกว่าเก่าอีกทีนี้ นี่นะครับเสียงโยนอีกแล้วนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ ดอกไม้ที่ว่าเขาปลูกเป็นแนวนะครับ ไม่รู้ว่าห้องนี้เขาเปิดได้หรือเปล่านะ เปิดได้นะครับ ได้นะ เห็นไหมจะเป็นบ้านร้างไปเลยไหม ฝ้ามีรอยเจาะนะครับไม่รู้ว่าตัวอะไรมาเจาะนะครับ เห็นไหมฝ้ามีรอยเจาะนะ ประตูมันเปิดเข้ามาเองนะครับผมไม่รู้ว่าใคร ประตูมันเปิดได้ไงวะ มีใครอยู่ข้างในหรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้นี้นะครับเราเดินผ่านจากตรงนี้ไปนะประตูมันก็เปิดเข้ามาได้ดังตั้งเลยนะครับ ผมก็ไม่เห็นมีใครนะเอาแล้วทำไมประตูมันเปิดเองได้ไงวะ เมื่อกี้นี้นะประตูมันเปิดเข้ามาเองนะครับ เอาแล้วใครเสียงอะไรทางข้างใน ทำไมประตูมันเปิดแล้วไม่มีใครหรอ อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำห้องน้ำแขกที่ว่ามาเที่ยวมั้ง ผมว่านะ ก็คือไฟไฟก็ไม่มีอะไรเหลือแล้วนะ เสียงประตูมันเปิดเองได้ไง เสียงดังมาจากห้องน้ำนะ เสียงอะไรวะ ผมก็เห็นแต่รูฟ้าเนี่ยนะ แล้วเสียงมันมาจากไหนวะ มันดังมาจากตรงนี้นะแต่ว่าพอเราเข้ามาเราก็ไม่เห็นนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าขนลุกไปหมดแล้วนะครับ ดูไม่ได้โกหกเลยนะ ขนลุกหมดเลยนะ เห็นไหมมีเสียงโยนนะครับไม่รู้ว่าโยนมาจากตรงไหนนะ เหมือนมาจากหลุมฟ้าหรือเปล่าไม่รู้นะเมื่อกี้นะมันเหวี่ยงลงมานะครับ นี่นะครับ ไม่มีใครนะ ผีหลอกแน่ๆเลย ขนลุก อันนี้เราไม่ได้แกล้งนะครับได้ยินมันอยู่ดีๆกระดานมันก็หล่นลงมานะ เพื่อนๆคงจะได้ยินเสียงนะครับไม่รู้ว่ามันหล่นลงมาได้ไงนะ คือผมออกไปแล้วนะผมออกไปฝั่งนี้แล้วนะครับแล้วก็เสียงมันหล่นลงมานะไอ้แผ่นเนี้ย เนี่ยไอ้แผ่นนี้นะครับตอนแรกมันอยู่ข้างบนนะ ตอนที่ผมเข้ามามันอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะ แล้วมันก็หล่นลงมาที่พื้นนะครับ สำรวจต่อเลยนะ เราไม่ได้มาลบหลู่เขานี่ ไม่รู้นะครับนี่มันคืออะไร เลยห้องห้องนี้ห้องอะไรไม่รู้นะ ห้องน้ำนะครับห้องน้ำห้องน้ำ เสียงคนเดินนะ เสียงคนเดินนะครับเมื่อกี้เนี้ย แถวๆนี้แหละ เย็นจริงนะครับ ตั้งแต่เข้ามารู้สึกว่ามันจะมีอะไรแปลกๆหลายที่เลยนะ ใครวะ เสียงคนเดินนะแต่ว่าหาไม่เจอนะพอออกไปก็ไม่เจอใครนะครับ ในห้องนี้เหมือนจะเป็นเหมือน เสียงอะไรวะ เดี๋ยวเราดูกันนะว่ามี เสียง ได้ยินไหมครับได้ยินกันทุกคนนะครับ มันตามมาจากในห้องนี้นะครับ เสียงฟังนะเมื่อกี้ก็เสียงเหมือนตีปีตูดังปังเลยนะครับตรงเนี้ย เฮ้ย เอาไงวะสำรวจต่อหรือว่ากลับแบบเนี้ย คือเสียงดังหลายรอบแล้วนะครับเมื่อกี้นี่ก็ดังนี้นะ แล้วก็เหมือนมีใครเอาอะไรมาฟังต่อนะครับ เห็นไหมประตูมันปิดเข้ามาเราเดินออกมาประตูมันก็ปิดเข้ามาเองนะ ไม่มีใครอยู่กับเรานะเรามาคนเดียวนะครับ ผมมองข้างนอกก็ไม่มีนะ แล้วอยู่ๆประตูมันปิดเข้ามาเองนะครับ เดี๋ยวเราเดินล้อดูกันว่ามีใครแกล้งเราหรือเปล่านะ รู้สึกว่ามันดังที่เหลือเกินนะครับ ไม่มีใครนะ แล้วเสียงเสียงอะไรวะเมื่อกี้เนี่ย คือเสียงหลายรอบเลยอะ เสียงมาจากแถวนี้อันนี้มัน ไม่รู้ว่าอันนี้มันคืออะไร ได้ยินไหมมันมีใครมาโยนอะไรตรงเนี้ย เราเดินเข้ามานะครับแล้วเราก็ออกมา แล้วมันก็อะไรหล่นไม่รู้ดังเคร่งอย่างเงี้ย เสียงว่าบอกอะไรไม่รู้เยอะนะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะมันจะเป็นแบบ ของเราโล่ง เดี๋ยวเรากลับไปทางเก่าดีกว่านะ เดี๋ยวรีบเดินดีกว่านะ เพราะว่ามัน เสียงอะไรไม่รู้เหมือนกัน เอาเรื่องนะครับ ตรงนี้เอาเรื่อง <coughs> รอบแรกก็ได้ยินเสียงแบบเหมือนไข่เฟี้ยงอะไรนะเมื่อกี้นี้ก็เหมือน อยู่ๆปิดตัวมันก็ปิดเข้ามาเลยนะครับ เห็นไหม เมื่อกี้นี่นะครับเราเดินเข้ามาปิดตูมันเปิดอยู่นะ พอเวลาเราเดินมาถึงตรงเนี้ยเสียงปิดตูปิดดังปังเลยนะครับ เห็นไหม แล้วมันคืออะไรใครปิดประตูอะไม่มี ตอนเราเข้ามาปิดตูมันก็เปิดอยู่อะ ก็ไม่มีใครเลยนี่เราก็มาคนเดียวเนี่ย เดี๋ยวเราไปข้างหน้าเดี๋ยว อยู่ มันจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะตรงนี้ ตรงนี้โล่งมากเลยนะ <coughs> โอเคนะ ตรงนี้เราสำรวจเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปสำรวจ ด้านนู้นนะมีอีกที่หนึ่งนะครับ คือมันจะเป็นแบบ ไอ้ฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่ง ฝั่งนู้นก็จะมีอีกต่างหากอีกส่วนหนึ่งนะครับผม คือตรงเนี้ยเราสำรวจเมื่อกี้นะคือมีเสียงแบบ เสียงอะไรอย่างกับปิดปิดตูมาเฟี้ยงบ้างนะครับ เขาจะลองใจเราหรือว่าเขาจะแกล้งเราก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ก่อนมาเราก็ขอแล้วนะ แต่ทีนี้เราเดินมา คือเมื่อกี้นะผมเดินเข้ามาดีๆปุ๊บเนี่ยประตูมันก็เปิดอยู่นะครับ พอเวลาผมเลยมาแป๊บหนึ่งกับประตูมันก็ปิดดังปั้งเลยนะ พอเวลาเราหันไปมองเราก็ไม่เจออะไรเลยนะครับ ก็คือ ไม่รู้ว่าเขาไม่ให้เรามาหรือเปล่านะ แล้วก็ตรงเนี้ยเมื่อกี้นะผมได้ยินเสียงคนเดินนะเดินอยู่แถวเนี้ย พอเวลาผมออกมาหาผมก็ไม่เจอนะครับ ตรงนี้นะทางเข้าอยู่ตรงไหนผมก็ไม่รู้นะ ก็คือรกมากนะตรงเนี้ย มันจะไปทางนี้มาไม่รู้นะครับ นี่นะทางเข้านะครับ เดี๋ยวเราเปิดประตูนะ อุ้ย ตกใจหมด ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับฝั่งนู้นกับฝั่งนี้แต่ว่า ห้องมันใกล้เคียงกันนะดูแล้วว่า ตรงนี้ก็จะเป็น อ่างล้างหน้านะตรงนู้นก็จะเป็น สุขภัณฑ์ที่ว่าเขาไว้ ทำธุระนะครับผม ตรงนี้ก็น่าจะเป็นอ่างนะ อ่างอาบน้ำนะครับไม่รู้ว่าใช่ป่ะผมว่าน่าจะใช่นะ เสียงอะไรวะ เมื่อกี้นี้ก็มองแล้วนี่ว่าไม่มีอะไรนี่วะ ตรงนี้ก็จะเป็น โอ้ กระจกนะครับแตกหมดเลย ไอตัวนี้น่าจะเป็นที่วางทีวีนะดูแล้วนะครับ ช่องแอร์นะมีผีมีผีช่องแอร์หรือเปล่าวะ ไม่มีนะมั้งแถวนั้น ดูเหมือนจะเหมือนเคียงนะครับ ไม่รู้ว่าเขาแปะไว้เพื่ออะไรนะ หรือว่าเขาทำไว้แบบเป็น เฟอร์นิเจอร์หรือว่าไม่รู้นะครับ นี่นะโอ้ บ้าน เออเสียง ห้องนู้นก็มีเสียงห้องนี้ก็มีเสียงอะไรวะ ตรงนี้ก็มีนะผม เราจะเดินเข้ามาตรงนี้นะ ก็คือลักษณะอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย อะไรวะ นี่นะลักษณะ ก็เหมือนกันนะคล้ายๆกัน ไม่ใช่เหมือนเราคล้ายกันเลยแหละเขาทำทรงเหมือนกันนะ เสียงบนฟ้านะครับไม่ใช่เสียงข้างล่างนะรอบนี้ เสียงมาจากบนฟ้านะ เหมือนเสียงวิ่งนะครับ เสียงวิ่งบนฟ้านะครับผมไม่ใช่ว่าเสียงข้างล่างแล้วนะ เดี๋ยวผมสำรวจตรงนี้สักแป๊บนึงนะผมก็จะกลับแล้วไม่ไหวแล้วนะครับ คือเสียง เอ้า แล้วขวดน้ำมันหล่นได้ไงวะ นี่นะขวดน้ำนะครับ คือลูกนี้นะ มันหล่นมาจากตรงไหนผมไม่รู้นะ อยู่ๆมันก็หล่นมาตรงนี้นะครับ อะไรวะเสียงไหม น่าจะเหมือนกันหมดนั่นเลยนะเพราะว่าแถวเนี้ย ดูแล้วมันโซนเดียวกันนะ โซนเดียวกันนะครับผมดูลักษณะนะครับผม เราจะเข้าไปดูตรงนี้นะครับ เห็นไหม มันเฟี้ยงดังโครมนะครับ กิ่งไม้ยังขยับอยู่เลยนะ นะ อะไรวะ เฮ้ย เหมือนมีใครมาดึงคอเสื้อเรานะครับ มาดึงคอเสื้อผมนะเมื่อกี้เนี่ย ใครวะ จริงนะมาดึงคอเสื้อผมผมกำลังจะเดินไปตรงนี้นะแล้วมันก็ดึงไปอย่างเงี้ย โอ้ไงวะ บ้าบออะไร แค่มีเสียงก็พอนะไม่ต้องมาดึงคอเสื้อผมแล้วนะครับ เพราะผมไม่ได้มาทำอะไรนะครับมาถ่ายเฉย นี่ก็คงเหมือนกัน ประตูปิดของมันเองนะปังเลยนะ ประตูมันปิดได้ไงอะ ตอนเดินเข้ามาอยู่อย่างนี้ คือตอนนี้เจอไล่ย่างเลยนะ เดี๋ยวก็ปิดตูปิดเองมั้งเดี๋ยวก็ท่อหาอะไรไม่รู้นะครับหล่นลงมานะ นี่นะครับ แล้วปิดตูมันปิดเองได้ไงไม่รู้นะครับผม ตอนนี้ เริ่มไม่ไหวเลยนะตอนนี้ คือเปิดปุ๊บนี่ลมนี่เย็นเข้ามาเลยนะครับไม่รู้ว่า มันเป็นลมอะไรนะ เพราะว่ามันก็ปิดหมดทุกด้านเลยนะผมเปิดปุ๊บนี่ลมนี่คือเย็นเข้ามาฟูใส่หน้าผมเลยนะ ก็คือเราสำรวจมาเสร็จแล้วนะ บอกเลยว่าน่ากลัวมากนะครับผม คือตั้งแต่เข้าไปนะ คือมีเสียงอะไร ปิดตูปิดมั่งนะครับ แล้วก็มีแบบคนเดินไปเดินมานะ แต่เราไม่เห็นตัวนะครับผม ผมก็เลยต้องรีบสำรวจแล้วก็รีบออกมานะครับ เพราะว่าขนลุกอะมันน่ากลัวมาคนเดียวเนี่ยนะบ้านร้างอย่างนี้นี่ใครจะไปรู้ว่ามีอะไรมั่งนะครับ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมคืนนี้ ก็ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวคืนนี้ลาลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ